เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก คณะผู้บริหารร่วมกิจกรรมวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้น ห้า เทศบาลนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครสวรรค์ ร่วมในพิธีในการนี้นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ได้อ่านสารจากนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันครู สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมคำขวัญ คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู